สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการเช็คเครื่อง Vivo นะครับว่าติดล็อกซิมหรือเปล่านะครับ ติดล็อกผ่อนกับบริษัทไฟแนนซ์หรือเปล่า จะมีวิธีการเช็คง่ายๆอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกนะ เราจะมาเช็คการล็อกซิมล็อกเครือข่าย หรือว่าล็อกรายเดือนก่อนนะครับ มารับชมกันได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับ หลังจากที่เราเช็คแล้วนะครับว่าติดล็อกรายเดือนหรือเปล่านะ ต่อมานะครับสำคัญนะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีการเช็ค ไฟแนนซ์นะครับสำหรับ SG Finance Star Money หรือว่าเครื่องบริษัทต่างๆนะครับที่เช็คจะมีวิธีการเช็คยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ ครับมาเริ่มเลยนะจากการเช็ครายเดือนนะครับสำหรับวิธีเช็ครายเดือนของ Vivo นะครับเคยทำลงไว้ที่ช่องแล้วนะครับ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าวิธีการยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มาเริ่มวิธีการได้เลยนะครับ กดปุ่มโทรนะ กดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ สอง สอง ห้า สี่เหลี่ยม เครื่องก็จะเข้ามาหน้าเวอร์ชัน test แบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่ครับ หาคำว่า Custom Type นี่ครับ สังเกตนะครับรุ่นนี้นะ Vivo Y สองร้อย ห้า จี นะ ไม่ติดล็อกรายเดือนนะครับ แล้วมาดูตัวอย่างการติดล็อกรายเดือนนะ การติดล็อกรายเดือนนะครับ เมื่อเรากดดอกจันสี่เหลี่ยม สอง สอง ห้า สี่เหลี่ยมนะปึ๊บสี่เหลี่ยมนี่ครับ พอเราเลื่อนลงมาเจอ Custom Type นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ มันจะมี ดี แท็ก ทู หรือว่า AIS ขึ้นตรงนี้แสดงว่ามันล็อกเครือข่ายนี้นะครับ การจะซื้อเครื่องมือสองแบบนี้นะครับ ต้องระวังดีๆนะ เช็คดีๆ เดี๋ยวจะเจอเครื่องติดล็อกซิม ถ้าเจ้าของเก่าไม่จ่ายนะครับ มันจะมาล็อกทีหลังนะครับสำคัญนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีการเช็ค ไฟแนนซ์นะครับสำหรับ SG Finance Star Money หรือว่าเครื่องบริษัทต่างๆนะครับที่เช็คจะมีวิธีการเช็คยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ มาดูตัวอย่างเครื่องที่นำมาสาธิตนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Vivo Y สองร้อย ห้า จี นะ พอเราเข้าไปที่การตั้งค่านะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ค่อยๆเลื่อนนะ หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์อยู่ท้ายสุดเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับนี่ครับ Funtouch โอ เอส นะชื่ออุปกรณ์ Vivo Y สองร้อย ค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะ หาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลยนี่ครับ พอถึงหน้านี้สังเกตคำว่าหมายเลขบิลนะครับนี่ครับ กดเข้าไปเลย โดยปกตินะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้เจ็ดครั้งนะครับ มันจะเปิดเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องที่ล็อกนะครับ เราแตะแค่ครั้งเดียวนะ เครื่องก็จะฟ้องว่าฟีเจอร์นี้ถูก SG Capital นะครับปิดการใช้งาน แสดงว่าเครื่องนี้นะครับติดล็อกติดผ่อนอยู่กับบริษัท SG Finance นะครับ กรณีติดล็อกเกี่ยวกับบริษัท Star Money นะครับหรือว่าบริษัทอื่นๆนะ เมื่อเรากดเข้าไปที่หมายเลขบิลนะ เครื่องก็จะโชว์แบบนี้นะครับบล็อกไว้ตามนโยบายการทำงานนะครับ แสดงว่าเครื่องพวกนี้นะครับห้ามซื้อขายเด็ดขาดนะครับ ยังผ่อนไม่หมด ถ้าไม่จ่ายเงินนะครับ เครื่องจะล็อกโดยทันที มาดูวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เรา reboot เครื่องใหม่นะครับ หรือว่าปิดเปิดเครื่องใหม่นะ เดี๋ยวจะมาลองปิดเปิดเครื่องนี้ดูนะครับ ซึ่งล็อกอยู่กับ SG Finance อยู่นะ reboot ใหม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ พอเครื่องเปิดติดนะครับ Welcome to เอส จี Capital นะ สังเกตนะตรงนี้นะ แสดงว่าเครื่องนี้ติดล็อกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะ มาดูตัวอย่างเครื่องที่ไม่ติดล็อกนะครับ พอเราเข้าที่การตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะ หาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ เจอแล้วครับ กดเข้าไปได้เลย หาคำว่าหมายเลขบิลนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เคาะเจ็ดครั้งนะ มันก็จะเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เรานะ กดกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึง กดกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เข้าคำว่าระบบนะสำหรับมือถือ Vivo นะครับ ระบบ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราลองเปิดนะ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ ถ้าเปิดได้แสดงว่าเครื่องไม่ติดล็อกนะครับ สามารถซื้อขายได้นะ ก็เป็นวิธีการเช็คสั้นๆง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ